ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ธรรมนูญสวัสดีค่ะช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะวันนี้หมวยมาเยี่ยมอาจารย์ธรรมนูญนะคะที่นครปฐมนะคะ
สวัสดีครับ
ซึ่ง พระอาจารย์ธรรมนูญทุกครั้งทุกคลิปที่หมวยออกเนี่ยหมวยมั่นใจว่าอยู่อย่างหนึ่งอาจารย์ธรรมนูญไปตรวจที่เครื่องเซมนะคะซึ่ง น้อยคนจะเอาไปตรวจนะคะ
เซมมันจะต่อนะครับ
ค่ะซึ่งอาจารย์ท่าน ถ้าไม่ตรวจท่านไม่ปล่อยออกนะคะต้องผ่านเครื่องเซมเท่านั้น อาจารย์ช่วยบรรยายด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกและ FC ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมครับ ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญนะครับ ศูนย์อยู่ที่กม.ที่ 5 ตลาดนัดเครื่องบิน นะครับตำบลวังตะโกจังหวัดนครปฐม วันนี้ ผมจะมานำเสนอ พระซุ้มกอ นะ ซุ้มกอนะครับ ซึ่งเป็นพระที่
อันนี้ซุ้มกอกำแพงเพชรใช่ไหมคะ
ครับซุ้มกอ ซึ่งเป็นพระที่สวยงดงามตามธรรมชาตินะครับประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจนและแม่นยำมากนะครับเป็นพระที่คนเห็นแล้วก็จะเกิดความหลงไหลในความงดงามนะครับเป็นพระที่มีพุทธคุณ
เป็นพระที่ทุกคนอยากได้
มีกูแล้วไม่จน
โอ้รุ่นนี้มีกูแล้วไม่จนนะคะ
ครับมีพระสักองค์นี้ใส่แล้วไม่จนเด็ดขาดครับ
โอ้โหหน้าไปขึ้นคอนะมีกูแล้วไม่
นะ มีกูแล้ว ไม่จนครับแล้วก็
ก็จน
ด้าน
ชอบ
คงกระพันก็ดีนะคงพันชาตรีก็ดี
โอ้เหนียวเหนียวเหรอคะ
แล้วก็เรื่องเงินทองเหนียวเหนียวด้วยแล้วก็เรื่องเงินทองก็ไหลมาเทมาด้วยเขาจึงบอกว่ามีกูแล้วไม่จนไง
อืม โอ
นะ
้
มีกูแล้วไม่จน เรามาดูองค์ที่หนึ่งกันสิ
ค่ะเรามาดูองค์ที่หนึ่งกันนะคะท่านผู้ชม
มาดูที่องค์ที่หนึ่ง
องค์ที่หนึ่งนะคะ
มีกูแล้วไม่จนเนี่ยนะ
มีกูแล้วไม่จนไม่เข้าใจ
ครับ ความ คนเห็นแล้วก็จะเกิดความหลงไหลในความงดงามนะครับของพระนะครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู
พระนี่มีพุทธคุณ
อันนี้คือ
นะครับ ไหนฮะ
องค์ที่สองนี้ทำไมมันองค์ใหญ่กว่ากันคะ
องค์ใหญ่ก็เป็นพระ มันคนละนั่นกันครับ
แต่ก็ซุ้มกอเหมือนกันนะคะ
พระมันมีทั้ง ซุ้มกอเหมือนกันครับมันมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
โอ
นะครับ
้
ไซส์เล็กก็มี
ก็รุ่นเดียวกันนะคะมีกูแล้วไม่จนใช่ไหมคะ
กู มัน ครับมีกูมาแล้วไม่จนนะ
สวยมากเลยค่ะองค์นี้
สวยงดงามมากนะครับ
ใครอยากได้แคปเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ใครชอบองค์เล็กองค์ใหญ่แคปได้เลยนะคะท่านผู้ชม
ครับสวยงดงามถ้าคนไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปคล้องขึ้นในคอได้เลยนะครับเพราะเป็นพระสวยมากนะครับ
นี่นะคะ
เพิ่ง จะต้องผ่านเครื่องเซ็นอิเล็กตรอนให้เรียบร้อยเอาไว้ขึ้นคอเพื่อเป็นสิริมงคลแคล้วคลาดอันตราย ทำมาค้าขายก็ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ
รู้ไหมว่า อาจารย์ธรรมนูญเนี่ย ไม่ผ่านเครื่องเซมคือไม่เอามาออกรายการนะคะท่านผู้ชมอันนี้หมวยขอย้ำนิดนึงนะคะเพราะว่า อาจารย์ท่านไม่ได้สนใจว่าใครจะยังไงก็ช่างแต่ของอาจารย์ต้องถูกต้องและแม่นยำแล้วถ้าไปตรวจตรงไหนแล้วว่าไม่แท้อาจารย์ยินดีคืนเงินด้วยนะคะท่านผู้ชม
ครับ คืนตังค์ทุกบาททุกสตางค์นะครับ
คืนเลยนะคะไม่มีว่าครึ่งเปอร์เซ็นต์หรืออะไรเลยนะคะกล้าคืนนะคะ
ครับ คืนเลย
ซึ่งน้อยน้อยคนนะคะจะกล้าคืนเงินเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบนี้เพราะว่าอาจารย์ท่านมั่นใจว่าพระท่านเนี่ยผ่านการตรวจสอบ
ครับ
ระดับแบบทั่วโลกยอมรับนะคะคือเครื่องเซ็นนะคะ
เซนอิเล็กตรอนเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็น ที่ว่าทั่วโลกเขายอมรับกัน
ค่ะ แล้วก็
เป็นพระที่สวยงดงาม มากนะครับ
ตรวจเครื่องเซมคนก็น้อยคนจะไปตรวจนะคะ
ครับ ครับอ่ะตอนนี้นะเราพอผ่านทางดูทีละองค์ละองค์เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นจอให้ดูนะคะ
ขึ้นจอให้ดูนะครับ
ความเก่านะคะ
ความเก่านะครับ
ความเก่าของพระนะคะ
ดูนะครับ ดูฮะพระดูนะแขนซ้ายขึ้นเต็มไปหมดเลยมีแร่มะขาม นะมีมวลสารต่างๆมีแคนไซต์ขึ้นปกคลุมไปทั่ว
ตรงไหนเรียกว่าแร่มะขามตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับนั่นนะ
อันนี้คือแร่มะขามนะคะท่านผู้ชม
แร่มะขามทั้งนั้นเลยครับนะครับ นั่นนะแร่มะขาม เนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลยแคนไซต์ขึ้นที่เต็มไปหมดเลยเนี่ย แร่มะขาม ดูแล้วครับนะฮะ โอ้แคนไซต์ก็ปุ๊บเลยนะ เนี่ย พระที่สวย พระสวยต้องเป็นแบบนี้ เนี่ยดูที่เนี่ย โอ้โห อะไรมันสวยอย่างนี้ เนี่ยแร่มะขามเต็มไปหมดเลย ยิบยิบยิบไปหมดเลยเนี่ยดูที่เนี่ย ความสวยสวยงดงามตะการตามากนะครับเป็นพระที่คน ไม่รู้ก็นึกว่านั่นนี่โอ้โหแต่ใส่ของเต็มหมดเลยสมัยก่อนนี่ปลุกเสกซุ้มกอนี่จะปลุกเสกด้วยฤาษีนะครับ ฤาษีเป็นผู้ปลุกเสก
อ๋อฤาษีเป็นผู้ปลุกเสกนะคะ
ครับเพราะพระพวกนี้เป็นพระที่เรียกว่าผ่านยุคมาตก600-700 ปีมาแล้วครับ
โอ้โห
สมัยก่อนนี้นะครับ เป็นพระที่สวยงดงามมากเนี่ยดูเนี่ย ดอกมะขาม
ส่วนออกจากวัดไหนคะอาจารย์ขอถามหน่อย
ดอกมะขามไม่เต็มเลย
เพื
ปุ
่
ก็
อ FC อยากจะทราบอะค่ะ
ออกจากนั่นนะ วัดไอ้
อยู่ที่กำแพงเพชรหรือว่าอะไรคะ
ซุ้มกอกำแพงเพชรนะ
เขาจะเรียกซุ้มกอกำแพงเพชรนะคะ
ซุ้มกอกำแพงเพชร นะ สวยงดงามมากครับทุกองค์เก่าเนี่ยนะ ดูความเก่าฮะอันนี้เราจะมาดูด้านหลังกันนะ เราจะมาตรวจสอบด้านหลังให้ดูกัน จะให้เห็นกันชัดๆว่ามันสวยขนาดไหน
นี่นะคะท่านผู้ชมก็ทั้งหมดนี้นะคะถ้าเกิดว่า
เนี่ยดูนะ
ไม่ขึ้นกล้องเราจะไม่สามารถมองเห็นแบบนี้นะคะ
มาแต่ยังไม่เห็น
ก็จะมองเห็นแค่หลังเรียบๆธรรมดาแล้วก็เป็นสีน้ำตาลมั่งสีดำมั่ง
แต่นี่พอขึ้นกล้องแล้วเห็นหมดเลย
ค่ะ
เนี่ยโอ้โหดอกเนี่ยฮะแร่มะขามเต็มไปหมดเลย
สวย สวยมากค่ะ
แร่มะขามเต็มเลย สวยงดงามตะการตามากเลย นะคนเห็นแล้วก็จะเกิดความหลงไหลเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องแม่เหล็กดูดติดเท่านั้นนะฮะเนี่ย
อื
เขาเพราะเขาใส่แร่เหล็กไหลไปด้วยเนี่ย
ม
แม่เหล็กดูดนี่ปึ๊กเลยเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ดูเนี่ยความสวยงดงามมาก นะจึงเปิดโอกาสให้ท่านเนี่ยมาครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆที่หายากแล้วนะครับพระซุ้มกอ แบบนี้นะหาไม่เจอแล้วครับมีกูแล้วไม่จนแน่ๆนะครับ
ค่ะ มีกูแล้วไม่จนนะคะพระอาจารย์ธรรมนูญที่
พระ ครับ
ตรวจสอบแบบ ทั้ง ตรวจสอบมาแล้วเวลาทำรายการก็ยัง
ตัว
เอาขึ้นกล้องให้ดูแบบชัดเจนนะคะท่านผู้ชม
มา ครับ
ซึ่งในราคาจับต้องได้ด้วย
จับต้องได้ครับ
ไม่แพง
ไม่แพง
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เอาไปขึ้นคอแล้วสบายใจมากรุ่นกูไม่จนมีกูแล้วไม่จน
ครับ ครับ ครับ
ใครอยากเลิกจนมา ทักมาเลย
ครับ
รับรอง มีบุญเท่านั้นถึงจะได้
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ ผมก็ขอถ้าใครจะมาแบ่งปันก็
ค่ะ
add ไลน์
เบอร์โทรอยู่ใต้ลิงก์ทุกคลิป
อยู่ใต้ลิงก์ทุกคลิปนะฮะ
ส่วนใครที่ยังไงที่แบบทักมาหรือยังไงทักที่หมวยเลยก็ได้นะคะที่ช่องเจ้หมวยเบิกบานทั้ง YouTube และก็ทั้งเพจแล้วก็ทาง ได้ทุกทางนะคะ TikTok ก็มีแล้วก็ Facebook นะคะทักได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ